สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ เอ้า มันขับรถไถมาอีกแล้ว เอ้า สรุปแล้วจะขับคันใดนี่
จักว่าตอนนี้สับสนได้จะของมาหลายฮะ
<laughs>
โอ้โหจะขับคันไหนเขาขึ้นไปขึ้นมา
โอ้ย ตายปาตุง
เอาเอาสุขันเลย
รถไถกับแซมวิ่งแมคโครกับแซมวิ่ง
ผมมีคนขับครับ
เทเลอร์กับแซมวิ่ง
ขับสามคันเลย
ตาย
ฉันมีหกล้อมากขับสี่คันเลย
โอ้ นี่ครับแซมวิ่ง
โอ้โหจะเอาเงินไปเก็บไปใช้แล้ว
ถึก ถึกใจป๋าตุงแล้วป่ะนี่บ่ต้องจ้างผู้ใดนี่ <laughs> เปิดบอใหม่ครับ ทีมงานหกล้อดำกรีน แซมวิ่งกำลังแต่งทางอยู่ครับ นี่ครับ บริเวณนี้หนึ่งไร่ครับ เปิดบ่อใหม่หนึ่งไร่ จะแต่งทางให้หกล้อวิ่งครับ วิ่งแบบสบายๆหน่อย เพราะว่าระยะทางค่อนข้างที่จะไกลครับ <laughs> ที่ลง เอ้า โอ้สวัสดีครับผม มาสั่งดินเหรอครับ
สั่งดินครับ
มา สั่งดิน
อยากได้ประมาณสักสองสามเที่ยวนะ
อ๋อ นึกว่าสองปี๊บ
ผมประมาณหกไร่
นี่ โอ้ถมอะไรเยอะแท้
ได้หน้า อยากได้แต่หน้าดินอ่ะมีป่ะอยากได้แต่หน้าดินอ่ะ
ฮะ อ๋อ ถ้าหน้าดินมีครับ แต่ดินทรายไม่มีเด้อ ต้องไปเอาชุมพวงนั่นแหละ
ใช่ไหม
<laughs>
พุทธศาสตร์แล้วพี่นี่
ครับผม
งานเยอะด้วย งานเยอะด้วย
เยอะไหม พอได้เล็ม
พอได้เล็ม
<laughs> พอได้เล็มนั่นแหละ เรามันทีมงานเล็ก
กูน้ำออกเหรอ
ๆ นำออกแล้ว
อ๋อดินนี่ อุ้มซึมแล้วดิ
ซื้อมันมีสระอยู่อยู่ลูกบนไง
บอก
อืม หินล่างขุดไม่เข้าแน่นอนอ่ะ
แข็ง
แข็ง หินโซนนี้แข็งแน่นอน ไม่ต้องสืบ
อยู่บนดอนด้วย
อืม ถ้าไม่มีสระลูกนี้โอเคอยู่ไม่มีน้ำหรอก
มันจะได้ไม่ซึมนะ
สระลูกนี้ก็ ทีมงานเราแหละขุดไว้
หรอ
ปีที่แล้วอืม โอ้ปีก่อนนู่นอีกตั้งแต่สมัยคันเล็กอ่ะ
น้ำเขียวนะ
อืม
มรกต
เขียวเออ
เขียวเลย เทไหนพี่
โอ้นู่นอย่างไกลอ่ะ
บอก
มันกรวดนู่นอ่ะ น้องจิกอ่ะ
ถึงนู่นเลยนะ
อืม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ